สวัสดีครับผม แม็กมังครนะครับจะพาท่านมาพบกับ โค้ชนะครับโค้ชของทีมหัวหินซิตี้กันนะครับไปทำความรู้จักกับท่านเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวุฒิวัฒน์แดงเสมอเกียรติครับ เป็น ผู้ฝึกสอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนของหัวหินซิตี้ครับผม ครับสำหรับเรื่องของความพร้อมที่เราจะเดินทางไปแข่งกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้นะครับ ตอนนี้เรื่องของพละกำลังเราก็พยายาม ปรับความฟิตหลังจากที่เราพัก ช่วงสงกรานต์มานะครับ ตอนนี้เด็กก็โอเคแล้วครับ มีผู้เล่นที่ยังไม่พร้อมอยู่ประมาณ 2-3 คน คาดว่าน่าพอถึงวันแข่งแล้วก็น่าจะพร้อม 100% นะครับ
ครับ และตอนนี้นะครับ กระแสของหัวหินซิตี้เนี่ยในหัวหินเนี่ยแฟนคลับเยอะนะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้เนี่ยมีอะไรฝากถึงแฟนคลับมั้งครับ
จริงๆ ปีนี้เราเหมือนปรับกระบวนการของการทำทีมใหม่นะครับเราใช้
ครับ
บุคลากรของท้องถิ่น
ครับ
นะครับ เป็นเด็กอยู่ในบริเวณ
เน้
รอบๆเน้นเด็กพื้นที่ครับเน้นเด็กในพื้นที่นะครับ
น เด็กหัวหิน ครับ
มีบางตำแหน่งเท่านั้นที่เราใช้ผู้เล่นจากต่างชาตินะครับ
ครับ
ซึ่งทางสโมสรเนี่ยเล็งเห็นว่าถ้าเราปรับโครงสร้างทีมใหม่ แล้วก็สร้างเด็กใหม่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
จะสามารถทำเขาเรียกอะไรเหมือนสร้างฐานรากฐานให้กับทีมใหม่ แล้วก็ปูไปสำหรับในอนาคตในข้างหน้า
ครับ ครับผม
แต่สำหรับผลการแข่งขันเนี่ย เราคาดหวังไว้ไหมเราก็คาดหวังไว้ตามสมควรของเด็กนะครับตามคุณสมบัติของเด็ก
ครับ
แต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุด
ครับ
ฝากถึงแฟนแฟนคลับของหัวหินซิตี้ด้วยนะครับว่า
ครับผม
ช่วยเป็นแรงใจให้พวกเรานะครับ
ครับผม
เราพยายามที่จะปรับแก้บางจุดบางเรื่อง เราทำให้ฟุตบอล เล่นให้สนุกขึ้น
ครับ
มีเขาเรียกมีกำลังพละกำลังในการเล่นที่เต็มร้อยนะครับ
ครับ
มีการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่เข้ามาผสมนะครับฉะนั้นเรา
เที่ยวเจอกับแมตช์ เมืองกาญเนี่ยครับมั่นใจ ต้องคว้าชัยมา
เมืองกาญจน์ก็เป็นทีมที่ดี แต่เขาเป็นเด็กเหมือนกันนะครับเราคิดว่าเราน่าจะผ่านเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดได้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวมาสัมภาษณ์แมตช์
ครับผมครับผม
เหย้าบ้านเรานะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ